นายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.แถลงภาพรวมการเลือกสวระดับอำเภอทั่วประเทศที่สำนักงานกกต.เมื่อวานนะฮะขอบคุณผู้เกี่ยวข้องรวมทั้งผู้สมัคร สี่หมื่นหกพัน กว่าคนที่ให้ความร่วมมือในการเลือกสวระดับอำเภอให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีครับปัญหาก็เจอบ้างเล็กน้อยนะครับอย่างเช่นผู้สมัครนี้มาไม่ทันเพราะว่าเขาจะให้รายงานตัวภายใน เก้านาฬิกา เก้าโมงเช้าเมื่อวานนะแต่ก็มีคนที่มาไม่ทันส่วนนนทบุรีเนี่ยมีกรณีที่ผู้สมัครนำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หูฟังเนี่ยนะฮะเข้าไปในสถานที่เลือกด้วยอันนี้ไม่ได้นะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้กกต.ก็ออกมาย้ำเลยว่าผู้สมัครที่จะเข้าไปเลือกกันเองห้ามพกพาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เข้าไปภายในคูหาเลือกตั้งจะไม่เหมือนการเลือกสสนะสสนี่บอกว่าโอเคห้ามใช้มือถือถ่ายภาพ
ค่ะ ค่ะ อืม
บัตรเลือกตั้งใช่ไหมฮะแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นี่ห้ามเอาเข้าไปเลยนะเจ้าหน้าที่เขาไปเจอนะครับแล้วก็เก็บไว้เป็นหลักฐานเดี๋ยวจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายร้องทุกข์กล่าวโทษต่อด้วยครับนอกจากนี้ยังมีกรณีผู้สมัครเจ็บป่วยกระทันหันด้วยนะครับอันนี้เสียสิทธิ์การเลือกเลย
ค่ะ ไม่ได้
ส่วนการลงคะแนนก็เสียสิทธิ์ไปเหมือนกันนะครับเพราะไม่สามารถไปลงคะแนนได้ผู้สมัครก็เข้าใจตรงนี้ดีนะครับขั้นตอนต่อไปผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดสามอันดับแรกของแต่ละกลุ่มก็จะผ่านเข้ารอบไปในระดับจังหวัดต่อไปนะครับซึ่งวันนี้ก็จะประกาศรายชื่อผู้ได้รับการเลือกในระดับอำเภอณที่ทำการอำเภอรวมถึงประกาศอยู่ในเว็บไซต์ของกกต.และลงประกาศในแอปพลิเคชัน Smart Vote ภายในสามวันนะครับ ส่วนถ้าผู้สมัครเห็นว่าการดำเนินการเลือกเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายก็สามารถใช้สิทธิ์ร้องคัดค้านได้ที่ศาลฎีกาภายในสามวันนะครับขณะที่การเลือกในรอบต่อไปการเลือกสวในระดับจังหวัดนะครับก็คืออาทิตย์ชนอาทิตย์เลยนะฮะเมื่อวานนี้เลือกระดับอำเภอวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้สิบหกมิถุนายนนะฮะก็จะเป็นการเลือกระดับจังหวัดทางเลขากกตเนี่ยท่านก็บอกว่าจะง่ายกว่าการเลือกระดับอำเภอเพราะว่ามีผู้สมัครครบทุกกลุ่มอาชีพแล้วนะครับเพราะว่าบางอำเภอเนี่ยผู้สมัครอาจจะไม่ครบหรือว่ามีจำนวนไม่ถึงที่จะเลือกกันเนี่ยนะครับ ส่วนใครบ้างที่ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับท่านผู้ชมฮะก็เอาภาพรวมแล้วกันนะครับท่านผู้ชมฮะก็จะมีคนดังๆเนี่ยนะฮะคนที่มีชื่อเสียงผ่านเข้ารอบจากการเลือกระดับอำเภอนะฮะรวมๆแล้ว สองหมื่นสามพัน กว่าคนนะครับท่านผู้ชมโดยการเลือกสวเนี่ยนะครับ เมื่อวานนี้ได้จำนวนผู้ได้รับการเลือกระดับอำเภอรอบแรก สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ รายเป็นชาย หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่ารายนะฮะหญิง หนึ่งหมื่นสองพัน กว่ารายและเมื่อผ่านการเลือกรอบที่สองซึ่งเป็นการเลือกไขว้มีจำนวนผู้ได้รับเลือกระดับจังหวัดจำนวน สองหมื่นสามพัน กว่ารายนะครับก็คือจำนวนนี้ฮะ สองหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบห้า รายที่จะผ่านเข้าไปสู่รอบการเลือกระดับจังหวัดแบ่งเป็นชาย หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด รายหญิง แปดพั ห้าร้อยหกสิบแปด รายนะครับสำหรับผู้ผ่านการเลือกสวในระดับอำเภอก็จะมีคนที่มีชื่อเสียงที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับอย่างในกรุงเทพนะฮะคุณหมอเหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนี่ก็ผ่านนะฮะดร.นันทนานันทวโรภาสคณบดีวิทยาลัยสื่อสารการเมืองมหาวิทยาลัยเกริกนี่ก็ผ่านนะครับ คุณสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.นายพงศกรมหาเปาระยะหรือว่าแตงแตงพงศกรเนี่ยนะครับดารานักแสดงนี่ก็ผ่านเหมือนกันนะครับนายยุทธพิชัยชันเลขาดารานักแสดงนายแทนคุณจิตอิสระอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์นายสันทนาประยุนรัตน์อดีตนายตำรวจนะฮะนายสนธิยาสวัสดีนักเคลื่อนไหวนางสาวนรากรติยายนผู้ประกาศข่าวนี้ก็ผ่านเหมือนกันนะครับส่วนบุคคลที่มีชื่อเสียงที่ผ่านการเลือกสวระดับอำเภอในต่างจังหวัดบ้างนะครับนายดิเรกถึงฝั่งอดีตสวนนทบุรีนายสมโพธิโตรักษาอดีตผู้ประกาศข่าวช่องเจ็ดครับพลตำรวจเอกศิวรารังสิตพรามนกุลอดีตรองผบตร นะฮะแล้วก็ยังมีนายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีนายวิรศักดิ์วิจิตรแสงสีอดีตผู้ว่าสมุทรสาครนะแล้วก็ผู้ว่าอ่างทองนะครับนายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระอดีตสสขอนแก่นครับนายวีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต่อต้านคอร์รัปชันนะครับนายสมเกียรติตันตระกูลอดีตรองผู้ว่าลำปางนะครับ
ค่ะ